Surprise, motherfucker.
ศูนย์บอก
เฮียไม่กี้เก็บเองเก็บด้วยเอ้ย
นั่นแหละ
ยิงได้เว้ย
<laughs>
ว่าเฮ้ย
เฮ้ยอู้
โอ้ เออ เฮียเอ้ย
อ่ะ อยู่ให้อยู่ให้ไม่เป็นไรกูรวยกล่องยา เป็นการทักทาย
ไอ้สัส ได้เดี๋ยวได้มึงได้กูอยากไปโอ้นัดเดียวเสียดายแม่ง
กับปืนมึงตายไม่ว่า ไม่ตายเว้ยแต่นี่ตายชัวร์อู้
เฮ้ยมึงใช้อะไรวะกูไม่ได้ดู
กูยิงถังแก๊สเฉย
ไอสัตว์ กูขอฟาร์มของหน่อยเถอะ
ๆนั่นโคกโคกนั่นโคก คูวาลามาด
ฟันไม่ได้แต่ยิงได้ใช่ไหม
คว้างระเบิดไปแล้ว
อยากได้
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีของเลเวลต่ำๆขายให้
ไม่จำเป็นกูมีปืนแล้ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยระเบิดโอ้ ข่าวดีว่ะกูไม่มีแบนเน็ต
ตรงนี้มีเอ่อ มีขนม พอเลย เนี่ยเนี่ยตรงที่กูยืนอยู่เนี่ย
กูเชื่อมึงได้ไหม
เชื่อได้รับประกัน
เชื่อมึงได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดไม่จริงกูขอให้คอมบ้านมึงระเบิดเลยก็ได้อะ มาเร็ว
อ้าวสัตว์ปืนมีวันพังไหมหรือว่ามันไม่มีวันพังแต่กระสุนมีวันหมด
เออมันก็กระสุนมีวันหมดปืนมันไม่มีวันพัง
จริงเหรอ่ะงั้นกูเก็บปืนมาทำไมหลายบอกวะ
เออ ก็เอาไปขายดิ
อ๋อพอละ
เออมึงอย่าโชว์โง่
ไหนวะตั้งไหนวะ
เนี่ย
อ๋อนี่ไงชี ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา เอาเอาเร็ว
กูเห็นต่อไปที่กูเห็นทางระเบิดกูต้องยิงก่อนใช่ไหม
นี่ แกล้งนิดหน่อยเอง
มีไหมวะ มีไหมวะเวง
ไม่มีหรอกอยู่นี่
ไงโค้กกูเจอโค้กนี่เด็กโค้ก
เนี่ยมีโมโนทอกด้วย เออ มึงนี่ก็ระแวงไปได้เพื่อนกันเองทั้งนั้น
อืม ลูกซองที่ยิงไว้ เสียงเดียวยิงกันไม่ได้นะมึง
เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก ลงทางเนี่ย อ่ะกูลงก่อนก็ได้
บ๊ายบาย
ต้อง มึงต้องมาช่วยกูด้วยเลย
บ๊ายบาย กูให้มึงสู้คนเดียวมึงเก่ง
มึงเลเวลก็ไม่เลื่อนนะเว้ย
เออว่ะกูลืมงั้นกูลงก็ได้
เดี๋ยวลงแบบกาก
เฮ้ยเดี๋ยว
ลงแบบกากๆเนี่ยว่ะไม่ร็อกเลย
เฮ้ยปลอดภัยเว้ย safety ไว้ก่อนกูเป็นถึงใครมึงดูน้องดำ
โอ้
เฮ้ยทำไมมัน
อู้
มาโอ๊ย เฮ้ย
อู้
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ ตัดกูอีกแล้ว
Let me put you back together.
แม่งในมือถืออยู่เลยสัตว์ และสรุปแล้ววันนี้ชีวิตกูจะเต็มไหมเหี้ย
<laughs> เปล่าเปล่า อันนี้มันระเบิดของเล่น มันระเบิดของเล่นเฉยๆ
แล้ววันนี้ชีวิตกูจะเต็มไหม
แบบแบบกูขอดูก่อนมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นว่ะไปไงวะแต่ว่ามึงลองดูในแมปดิกด เอ็ม อ่ะ
เออทำไม
แล้วแล้วเราจะไปไงวะ
ไปไหนอะ
ไปฝั่งตรงที่มันเป็นธงแดงอ่ะ มึงเห็นเปล่า เห็นไหมเห็นไหม
เออมันมันไม่แบบกูมันไม่เต็มว่ะทำยังไงมันเลื่อนเต็มอ่ะ
อืมโอเคงั้นกูนำเอง ไปเร็ว เฮ้ยกูรอนานเนี่ยกูรอเป็นครึ่งชั่วโมงเลย ตั้งแต่มึงอ้าว
เฮ้ยกูตกโอ้โหโอ้โหอื้อ
กูช่วยมึงดีไหมเนี่ย
Hold still.
นี่ที่กูถืออยู่คืออะไร
เออไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไม่เห็น เว้ยมึงกำแต่หมัดกำขี้อ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
ขี้เปียกด้วยเอาปืนนี่ว่า
เนี่ยอันเนี้ย
มีด อ๋อระเบิดซีโฟมึงลองติดตั้งดูดิลองกดคลิกเมาส์ขวา
เอาแล้ว
มันเก็บได้มันเก็บได้ลองติดตั้งดูดิอ่า
อ่าแล้วก็
เห็นเปล่า มันเก็บได้แต่ว่ากูแรงใช้ได้แต่กูไม่รู้ว่ากดยังไงให้มันระเบิด
อ๋อ แรงไหม
เออจริง
จะมีของเหี้ย
จริงกูมีบานเลยเนี่ย กูมีเป็นสิบสิบเลย แต่กูใช้ไม่เป็นบอกเลย ไป
ไอ้สัส
มึงจะด่ากูทำไม กูไม่ผิดแล้วหน่อย
เดี๋ยวก็มึงโง่
ตามในเลือดเลือดเลือด มีอยู่สองอัน
มึงเอาไปอันหนึ่ง
เออกูเต็มแล้วเลือดมันมีมันจะมีบอกหลอดเลือดอยู่
เออรู้แล้วของกูไม่เต็มได้ครึ่งหลอดเอง
ไปอ๋อมึงไม่เต็มเหรอกู
ล้างไปล้าง
กูรู้ตั้งนานแล้ว ที่มึงไม่เต็มอ่ะ
มันบอกด้วยอ่ะ
อืมมันบอกมาตั้งแต่ตอนกูคบกับมึงเป็นเพื่อนแล้วแหละ
ไอ้สัส เอาไป
<laughs> อ๋อมันคนละไม่เต็มกันเนอะ
ไอ้เหี้ยไม่โดน เฮ้ยกูไม่น่าปาเลยกูไม่ได้
ไปตั้งตรงนี้ก็มีขวดน้ำว่ะ มันนี่เร็วนี่นี่มันจะมี
มึงเห็นไฟไหม
มันมีการมาร์กเอาไว้ด้วย
มึงเห็นไฟไหม
มาร์ก
Medkit!
นี่
มึงเห็นไฟไหม
Medkit here.
เม็ดขิดเม็ดขิด แปลว่ามึงอย่าโง่รีบมาแดกเร็วเข้าแบบนี้
Medkit!
ไม่คิดไม่คิด
อย่างเงี้ย
Grab this medkit.
เม็ดขิดเม็ด ขิดเม็ดขิด
Might not be roast beef, but it'll do.
เม็ดขิดเม็ดขิด
Found a bit of food.
ไหนว่าไม่คิด
นั่นแหละเม็ดขิดเม็ดขิด
Heal yourself with that medkit.
น้ำอัดลมบ้านมึงเรียกเมคิด
อ้าวก็มันเพิ่มเลือด ได้
Might not be roast beef, but it'll do.
นั่นแหละเม็ดคิด
Fancy some tucker?
มึงโชว์โง่อีกแล้ว
นะ
เออ
เกือบ
ไป รีบไปได้ทันที
พวกใครอะสัตว์
เวทนี้ เวทนี้ เวทนี้กูรอมานานมากแล้ว กูรอมาครึ่งชีวิต
กูมีแต่โมโนท็อกห้าลูกอะทำไงต่อ
มึงก็เอาไปเผาตัวเองก็ได้เฮ้ยมันกระตุกยังวะ
ปาหัวมึง ไม่เอา
เฮ้ช็อกโกแลต มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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  ปึ๊บปึ๊บเพื่อ ฮัลโหล
Yeah.
โอ้ยอ้อ
ไหนว่ามึงขึ้นทางไหนเราเปิด
ตรงไปเลยตรงไปเออนั่นแหละตรงไปแล้วก็จะมีบันไดอยู่ทางขวา
โอ้บันไดทางขวา
ตรงนี้ก็มีกล่องว่ะตังมันรู้มันรู้ ตรงนี้
เนี่ยเก็บศูนย์แว็บเออเจอกระสุนปืนเก็บศูนย์ปืนเก็บศูนย์ปืน
Are you all right?
อ้าวมันโดนอะไรวะ
กระสุนกระสุน
โอ้ ไม่ทำ
Too busy right now.
โทษที
Sorry.
อะไร
ตังเนี่ยมันนอนป่วยอยู่เราช่วยมันดีไหม
จะช่วยได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้อะไรแค่ช่วยตามความหลักความเป็นดีความเป็น
เออไม่ไหล
เป็นเป็นมนุษย์
Sorry, but maybe later.
ก็แล้วแต่ถ้ามึงมียามึงช่วยถ้ามึงไม่มียามึงไม่ต้องช่วย
ถ้ากูมียากูช่วยมันไปแล้ว งั้นเราช่วยมันดีกว่าเนอะสงสารมัน เออตังมึงหยิบถังมาหน่อยเร็วถังตรงนั้นน่ะ
ไหนว่าถาม
เนี่ยถัง
ตรงไหน
มาปาแล้วก็ยิง ยิงตรงเนี้ยยิงให้มันระเบิดให้ลุงนี่ตาย
ไอสัตว์ไม่ช่วยเลย
อืมช่วยให้แกพ้นทุกข์ เอออ่ะงั้นช่วยแกก็ได้
อยู่ถึงเอ้าไม่ถึง
สงสารแก
All right.
alright alright แล้วไปไหนต่อ alright
ไม่รู้กูตกแป๊บนึง
อ๋อเอาไม้ออก นี่ต้องเข้าไปเอายาแน่ๆเลย ใช่ไหม
มึงไปฟังเดี๋ยวกูตามไป
ตังมึงเข้ามันเร็ว มา
กูเดินบนกูเดินบนหลังคาแล้วมันไหลอ่ะ
มึงให้กูเดินนำใช่ป่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันต้องใช้สมาธิขั้นเทพบอกเลย
เดินหลังคาแล้วมันไหลของกู
ของกูก็ไหลแค่ แค่มันต้องใช้หลักการทรงตัวนิดหน่อยเนี่ย นี่ตามมาตามมา
อ๋อต้องขึ้นไปบนนู้นด้วยเหรอกูไม่ขึ้นไง
เออแล้วก็ตรงเนี้ยเดินพยายามอยู่ให้เลนตรงกลางหน่อย
มันไม่ขึ้นไปข้างบนอ่ะขึ้นไปไงแต่มันไม่ขึ้นอ่าขึ้นได้แล้ว
นะพยายามเดินเลนตรงกลางหน่อย ตรงกลางนะตรงกลาง ตรงกลางมึงจะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตก
กูอยากเอาหินฟาดหัวมึงจริงๆตรงไหน
รู้ไหมตกตรงไหน ตรงไม้
เออ แล้วไปไหนอ๋อ
ก็ไม่ขึ้นไง
อืมลุงนี้บอกโอ้กูจะตายกับมึงนี่แหละรอนานชิบหายแล้ว บอกยา
นี่ถ้ากูตกอีกทีนึงกูตายแล้วเนี่ยชีวิตกูอุ้ยตกรถเยอะจัง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูลงไปยิวให้ กูคนดีอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยยาก frame rate มันตกไงเฮ้ย frame rate กูเริ่มขึ้นละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม น่าจง
I know the way.
ขึ้นแล้ว
อาชี
Go that way.
ไอ้เหี้ยตกอีกแล้วขึ้นมัน
มาเร็ว
Let's go there.
มา เร็วเอาใจช่วย
I know the way. This way.
วิเลหุย
ไม่โทรเรียกกู เนี่ยเดินแบบเนี้ย
Let's go this way.
เอาเร็วเร็วเร็ว
เดินแบบเนี้ย เราลองไม่ตกนี่ย่องไปย่องไป
นั่นแหละนั่นแหละพยายามเร็วเข้า
ย่องไป
เร็วเข้ากระดูกอยู่ตรงนี้แล้ว
ย่อง
Go that way.
ไอ้สัตว์
กระดูก กระดูกอยู่ตรงนี้แล้วนั่นแหละนั่นแหละไอ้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 
เฮ้ย เอ้ย
อืม ลุ้นใจจะขาด
เฮ้ยมันมันเป็นคนหรือซอมบี้แต่เป็นตัวเขียวอือเลย
ก็มันจะตายแล้วไง ลุงแกให้ไปหา
ฮะ
ให้ไปหาอะไรก็ไม่รู้ ในนี้
เนี่ย ไป
จ๊ะ
อ๋อมันอยู่ฟังอยู่
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
อ่ะเดี๋ยวกูฮิวให้ก่อน โอเค
เฮ้ย
อะไร
ทำไมเสียงน่ากลัวจุง
แน
หวังว่าคง่ไม่ได้เจอบอสในนี้นะ
ไปตั้งตรงนี้มี med kit มาเอาเร็วเป็นกล่องอะแบบเป็นกล่อง ตีนะมีกล่องด้วยอ้าวอ้าวไฟช็อตตรงนี้มีสนับมือตั้งมาเอาเร็วมันเอาเร็ว
กูเอาได้ไหมเวล
เอาได้
เฮียเราได้เวลยี่สิบห้า
ของกูเวลสามเก้า เนี่ยตังเนี่ย med kit เออ เวลาเล่นมึงแล้วก็กด H
ไม่เก็บได้ไหมสลับมือเวลยี่สิบห้าเนี่ยไม่เก็บแม่ง
ก็เก็บดองไว้ก่อนไง
เดี๋ยวของเต็มขี้เกียจเปลี่ยน
เอองั้นก็ตามใจมึงแล้วแหละเออ ตรงนี้บอส
เฮ้ยเจอขวดน้ำ
มินิบอส
นี่ คือตัวสูงมาก
นี่แน่ นี่แน่
อ่ะกูช่วยโดยการล้างผลาญ
ยิงแม่ง ยิง
นี่เนี่ย
เฮ้ย ไอ้โอ้โหมึงเล่นอะไรเนี่ย มึงเล่นตอนซีเรียส เฮ้ยดีแน่ แม่งเอากูเล่นบ้าง
นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้โห
<laughs>
ด้านหลังเอาไปดีว่า
กู กูเล่นของแรงเลยเอ้ยน่ากลัวจุงยิงหัวแตกเลย อ้าว น่าตังมึงเก็บตังดิ เอ้ยเป็นอาวุธเบลสิบเจ็ดตังเอาลูก ใช้ได้ ก็เก็บไปก่อนอีกโอ้ยอีกสองวิวเอง
เออเก็บแล้ว
เออเก็บไว้ก่อน เนี่ยตังมาเก็บแล้ว มาเก็บตังเร็วตังมาเก็บตัง
งง
เฮ้ยอ๊บเออ
อยากทุบพวกเดียวกันเองได้ทุบ
ฮะ กูจะสอนมึงการเปิดประตู กดไปเลยเดี๋ยวกู cover หลังให้ให้มึงดันเมาส์ไปแล้วก็ แล้วก็ให้เส้นน่ะมันอยู่พยายามอยู่ตรงกลาง
กว่าจะได้
เออ กว่าจะได้
โอ้โหเจอซอมบี้เลย
เออ ช่วยกระทืบเฮ้ยมี med kit เก็บเร็วเอ้ยไม่ใช่ดิเป็น
น้ำมันลม
น้ำ นี่แหละ med kit ของแท้กูเก็บไปแล้ว
ไหนตรงไหนไหนตรงไหนไหนตรงไหนเอากูเก็บไม่ได้เหรอ
กูเก็บไปแล้ว เออ
เก็บได้นี่นี่ไงเก็บได้
อ๋อเหรอ งั้นของมันก็อาจจะไม่แยก ไอ้ของมันอาจจะแยก
อืม
ต่างนี้มาเก็บเร็วมีดเวลสามเก้า โอ้ยโอ้ยช็อตมึงถอยหน่อย ไฟฟ้ากูเองแหละ
มันไม่ช็อตกูหรอกไม่เป็นไร
อ้าววีน โอ้ยมืดจังวะ ว้าเปล่า
มึงก็กดตัวทีดิมึงบอกนี่
painkiller
เฮ้ยทำไมห้องนี้ของเยอะจังวะ
นี่เก็บเก็บยามาให้ลุงได้แล้วไปกลับ เอายาไปให้ลุง
เปิดเพลงปิดเพลงได้ด้วย
ดีใจด้วย ไป รอพ่อมตัดเดบินนะ
ไปดิ มึงอะไม่ยอมบอก
เออโอเคโอเค
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองกูเอง
ไป มึงไม่ต้องแหวกหรอกโอ้อะไรวะตามึงเห็นกูเป็นคนยังไงเนี่ย เขาเสียจุย
เป็นคนที่ชอบแกล้งคนอื่น
เขาเสียจุยนะ
ไอ้สัตว์
วิปาเร็วไป
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เข้าใจเหรออุ้ย
ปาเร็วไป
อุ้ยอุ้ย
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไป
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้เล่น
มีด เออลุงบอกกูรอนานจนตายแล้ว เอาไอ้ไอ้ลุง
ตายดิ
ลุงไม่กลายเป็นซอมบี้แล้ว
ทำไมวะ จริงเหรอ
ไอ้เวน triple kick เลยอือ ไอ้บ้า
มึงซอมบี้เหรอ
เออ
โอ้ด้านล่างเยอะอะลงไปได้ไหม
แม่ง ให้กูไปเอายาลุงแม่งกลายเป็นซอมบี้แล้วมึงทนหน่อยก็ไม่ได้
อ่ะไม่ให้กูช่วย
เออมึงช่วยซ้ำเติมกูใช่ป่ะขอบใจมาก
เฮ้ยดูดิ
ลุงแม่ง
ตูน
<laughs> ลุงแม่งเสือกตายแล้วก่อน ลุงบอกเออ
เฮ้ยไปมันนี่
อะไร
คอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ตนี่นักร้อง
อืมส่วนกูเป็นนักวิ่ง
อืมโอเคถูกต้อง
เวน แล้วกูจะ
อุ้ยกดผิด
ปาหัวมึง
ขอโทษ
โอ้ใช้ได้
โอ้
โอ้ร้อนแรงดีมาก
ไอ้เหี้ยกูเอาแค่วันละครั้งเอง โอ้
One two three อุ้ยมึง
ไหนวะโอ้ยสัตว์
กูช่วยไม่ได้โทษทีว่ะอยู่สูงไป
คือ
เป็นการเอาคืน ไม่เป็นไรบ้านกูขายระเบิด
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เชี่ยเลย
อ้าว
เฮ้ยไป
จ๋า
มันบั๊ก
บักไงเหรอ
พอกูตายชีวิตกูเพิ่มขึ้น
ก็มึงตายเลยมันก็ reload ให้ดิ
ไม่เว้ยหลอดหลอดจำนวนหลอดเลือดยาวอ่ะ
อันนั้นมันก็แค่เหมือนกับเป็นการเหมือนกับ <coughs> ยังไงวะ เป็นการเพิ่มเพื่อไม่ให้มึงตายก่อนที่แบบว่ามึงเกิดปุ๊บแล้วมึงตายเลยอ่ะมันเป็นการป้องกันอ่ะ
อ๋อเออเนี่ยลดแล้วลดแล้วลดแล้ว
เออมันจะลดเรื่อยๆ เออเดี๋ยว up skill ก่อน skill นี้ สามารถ attack แบบ fury ได้แบบบ้าคลั่งโอเคไปต่อ quest หลักเรา <laughs> ยังไม่ได้ถึงไหนเลย ไอ้กูมาถูกทางมาเนี่ย ไอ้ผิดผิดผิดกูมาผิด
อ้าวแล้วไง
มันต้องไปฝั่งซ้ายนู่นนู่นตามมาเร็ว อืม ทางซ้าย
ทางไหนวะ
ทางซ้าย
มึงเดินมั่วมาก
นี่เลย
เฮ้ยอะไรทำไมมันมีปิ๊ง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 อยู่ตรงนี้เลย
เป็นไฟฟ้า มึงไม่ต้องระแวงกูมัน
เข้าไปเหยียบได้ไหมอยากลองดู
มึงไม่ต้องระแวงมันไม่ใช่ของกูโอ้ย
ด้านหลังเต็มเลย
มึงเคยบอกกูพรุ่งนี้เลยไอ้เหี้ย
เอากูเพิ่งเดินมาถึงเดินมาถึงก็นี่ไงช่วยทุบเลย
เออ ไอ้ตั้ง
เสียอ้วนเหรอไอสัตว์โชคดีนะกูได้ยินเสียงนี่เลย
กูเอ่อใช้สายตาบ่งบอก
นี่เลย นี่เลย
ยืนมองเฉยๆนั่นไง
ดีมันตบกูไม่ทันนี่กูไวกว่า
เออ ตังมึงดูนี่ skill พิเศษปุ๊บ ถีบ
We used to bring our kids down here on Sundays.
ป่าแม่ นี่เหยียบเลย กระโดดเหยียบ
กูไม่มีอ่ะ
Music, street performance,
มึงต้อง up ให้ ถึงระดับหนึ่งก่อน
all kinds of
โหเวลกูยัง ยังไม่ขึ้นเลย
นี่ไง
Jimmy always
ถีบ
chocolate ice cream.
ผ่าซาก โอ้ยโอ้ย ทุบน่าสงสารมาก โอ้ตั้งทำไมเจ้าเป็นคนน่าสงสารอะไรอย่างนี้ ไป ไอ้มีแอปเปิ้ล
เดี๋ยวดิ ตัวนี้ยังฆ่าไม่ได้เลย
งบมีเหลือไหมโอเคมีอยู่เก็บไว้มึงแล้วกัน
ไปไอ้นี่คืออะไรวะในแบบแผนที่นี่ที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไอ้เอ้ยวงกลมวงกลมนี่
เออ เนี่ย
อ่า
ไออันนี้คือเข้าไปได้
อ้าวกูเข้าเฉยเลย
อ้าว ต้องมันเสียเวลารู้ไหม
เข้าไปทำอะไรวะ
เขาไปเดินเล่นมั้งอีเซิร์ต